สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สุดยอดผู้นำนั่งชมเป็นกำลังใจให้กับนางรำที่รำถวายพระพรท่ามกลางสายฝน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้เผยภาพของสุดยอดของการเป็นผู้นำนายอนุกูลเรือนแก้วท่านนายอำเภอเสนาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ บริเวณลานหน้าหอประชุมอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านนั่งชมเป็นกำลังใจให้กับนางรำ ซึ่งกำลังรำถวายพระพร ท่ามกลางสายฝน เนื่องจากการรำถวายพระพรนั้นยังไม่สิ้นสุดแล้วฝนได้ตกลงมา หลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นสุดยอดผู้นำ แฮชแท็ก ไม่มีลูกน้องอยู่เคียงข้างเลย ลูกน้องหนีหมดเลย แต่ท่านสุดยอดครับ สลับกับนายกได้ไหมครับ แล้วนั่งตากฝนไปเพื่ออะไร ตากฝนเพื่ออะไรผมนี่งง ร่มสักอันน่าจะหาไม่ยาก พี อาร์ น่าดู นางรำยังต้องรำเลย สุดยอดค่ะ ภาวะการเป็นผู้นำค่ะ สุดยอดครับ ใจท่านได้ นางรำก็ใจถึง ทำหน้าที่จนจบงานสุดยอดครับ เป็นอีกหนึ่งภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็ภูมิใจที่มีผู้นำแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความอดทน เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นๆ ท่านนั่งชมและเป็นกำลังใจให้กับนางรำ ซึ่งกำลังรำถวายพระพร ท่ามกลางสายฝน เนื่องจากการรำถวายพระพรนั้นยังไม่สิ้นสุดแล้วฝนตกลงมา แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที เค Variety ขอบคุณครับ